เบบี้โทสขนหนูร่วงเยอะมาก
นี้จะภูมิแพ้ขึ้นอีกแล้วเนี่ย
นี่โชคดีที่เฟย์มี Coway Storm 2 เครื่องฟอกอากาศรุ่นใหม่จาก Coway เร็วส่งพลังแรงลมไกลถึง
ฟอก
10 เมตร ครอบคลุมห้องใหญ่ถึง 50 ตารางเมตรกับห้องที่มีชั้นลอยแบบห้องเฟย์พอดีกังวลเรื่องฝุ่นและเชื้อโรคต่างๆ
เหมาะ หมดดี
เพราะเขามีนวัตกรรมการกรองถึง 4 ขั้นตอนถึง
กรองละเอียด
PM 1.0 เลยนะสุดๆ
พิเศษ
คือมีไส้กรอง Copper HEPA เกรด H13 ดักจับเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียเชื้อราในอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพถึง 99.99%
ที่ เรายังมีไส้กรอง Double Deodorization
ที่ช่วยดูดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อีกด้วยมาพร้อมไฟ
แถมยัง
LED และหน้าจอที่แสดงค่าสถานะคุณภาพอากาศแบบเรียลไทม์ถ้าไฟขึ้นสีฟ้าแบบนี้แปลว่าคุณภาพอากาศดีสะอาดหายห่วง
เนี่ยถ้า แต่ที่เฟยชอบที่สุดก็คือเลือกได้ทั้ง 4 โหมด
Smart Turbo Quick Sleep บ่อยๆก็โหมด
เฟยใช้บ่อยๆตอบโจทย์
Sleep เนี่ยแหละเพราะเสียงเงียบมากคนที่ไม่ต้องการเสียงหรือแสงจากเครื่องฟอกรบกวนระหว่างนอนหลับเราไม่ต้องห่วงเรื่องการทำความสะอาดหรือเปลี่ยนไส้กรองนะมีบริการจากโคดี้ทำความสะอาดทุก
เพราะเขา
2 เดือนเปลี่ยนไส้กรองทุก 4 เดือนไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมตลอดอายุสัญญาเลยนวัตกรรมดีๆแบบนี้จ่าย
นวัตกรรม
subscribe เพียงเดือนละ 790 บาทเท่านั้นใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์
นั้น
coway.co.th
หรือ
Coway ทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะคะ